สวัสดีครับพบกับวิโรจน์ โมดิฟายเช่นเคยครับผม วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 10 มิถุนายน 2565 นะครับ อันนี้ครับให้ดูมาดูครับ อันนี้ที่ผมถ่ายให้ดูนี่คือเป็นแผงมาฟัด 115 วัตต์ 4 แผง3 แผงครับพูดผิด ผมใช้ 3 แผง แต่ตอนนี้ผมซื้อมาจากบุรีรัมย์นะครับ จากช่างดำบุรีรัมย์นะครับ แต่วันนี้ก็จะมีแผงมาฟัด ใกล้ๆบ้านเราก็มีครับทางโนนทาบก็มีครับ นี่ครับให้ดูครับน้ำเต็ม อันนี้เวลาเที่ยงแล้วนะครับ ช่วงเวลาพักกินข้าวนะครับ ซึ่งกระทำตรงนี้เราไม่มีสายไฟ เข้ามายุ่งเกี่ยว เราจะใช้เป็นพลังงานฟรีทั้งหมดนะครับ ให้ดูพื้นที่รอบครับ อันนี้คือทุ่งนาครับ อันนี้ผมไถไปเมื่อกี้นะครับ คาดไปเมื่อกี้ครับทำนาต้ม ผมก็อยู่ที่ จังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นตำบลรวดบ้านจิเล็กตำบลรวดอำเภอศรีรงจังหวัดสุรินทร์นะครับ โอเคครับ เราไปรับชมใกล้ๆเลยได้เลยครับ นี่ครับ น้ำออกเต็มครับ นี้เราดูดน้ำจากทางนู้นนะครับ จาก ไอ้ทุ่งนาทางนู้นนะครับ มาลงบ่อปลานิลนะครับ นี่เลยครับ นี่คือมอเตอร์ ลู่วิ่งนะครับ ตัวนี้แรงหนึ่งแรงกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่อันนี้ผมใช้กับ แผงมอฟัด3แผงครับ โดยปกติมันต้องใช้4แผงขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันจะได้แรงๆครับ อันนี้เราทดลองระบบครับ ทดลองว่ามอเตอร์ตัวนี้มันสามารถขับ ปั๊มให้โค้งได้ไหม สำหรับดูด น้ำออกจากทุ่งนานะครับ อันนี้คือเราทดลองให้ดูแล้วนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงครับ3แผงก็ใช้งานได้ พอแดด ไม่มีแดดมันก็หยุดครับ เดี๋ยวสักพักถ้าว่า มีแดดมันก็พุ่งน้ำพุ่งออกมาเหมือนเดิมครับ นี่ครับน้ำ ที่เราทำเป็นระบบอย่างนี้คือเวลาไม่มีแดดปุ๊บ เวลามีแดด น้ำก็ลดเมื่ออยู่นี่พอเครื่องสตาร์ท น้ำก็พุ่งออกเลยครับ ไม่ต้องไป รอน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ สวิตช์นี่ครับสวิตช์เราก็จะใช้เป็นคัทเอาท์ธรรมดานะครับเอา AC ครับ ต่อเข้าครับ ตอนนี้จับมอเตอร์ ไม่ร้อนครับ คือปกติครับไม่ร้อนเท่าไหร่ ถ้าเป็น มอเตอร์มหัศจรรย์หรือว่ายูนิเซลก็ ถ้าจับอย่างนี้จับไม่ได้แล้วครับมันร้อนครับ เรานี่เราทำแบบง่ายๆครับ เอา แป๊บดำ เหล็กแป๊บดำนะครับสวมมาเลยครับ อันนี้1 นิ้วนะครับขนาด1 นิ้ว รวมกับโพลีตัวที่ว่าสายพานเราโดยไม่ต้องไปตัดแรงมอเตอร์มากนะครับ รวมแล้วก็เจาะ น็อต ทะลุไปเลยนะครับแล้วก็พันน็อต รอยเป็นเหมือนกับกากบาทรถยนต์นะครับ ที่ฟังก็มันจะเล็กหน่อยแต่ว่า ตัวนี้นะครับเรามันจะเล็กกว่าตัวนี้ มันก็จะ กระดกกระดกนี้หน่อยเพราะว่านี่เราทำแบบเร่งรีบครับเพื่อจะทดสอบให้ดูนะครับว่า3แผงก็ใช้งานได้ครับแผงมอฟัด ส่วนมอเตอร์นี้เราได้มาจากทาง นนทบุรีหรือว่า พี่ไม้นะพี่ไม้นะครับก็จะส่งมาให้นะครับ ขอแนะนำว่า มอเตอร์ลู่วิ่งสามารถขับตัวนี้ได้ครับ นี่คือหอยโข่ง ขนาด2 นิ้วนะครับ นี่ครับน้ำออกแรงครับ3แผงเอามาฟัด145 วัตต์ ต่อแบบ อนุกรมนะครับ อันนี้เราทำเพิ่มเติมเป็นชีวิตนะครับ ถ้าเราอยากใช้งานดูดน้ำนี้ทั้งวันครับ ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันครับลงทุนครั้งเดียวครับจบครับ ถ้าว่าใครสนใจก็ทำตามได้นะครับ นี่เลย เราใช้อุปกรณ์เป็นมือสองทั้งหมดครับ มือหนึ่งก็แค่ปั๊ม ตัวนี้1,000 กว่าบาทครับ ไอ้ตัวนี้ก็ไม่เท่าไรครับ แล้วแต่ทางร้านเขาจะขายครับเพราะว่าแล้วแต่แรงมันอีกครับ ส่วนมอเตอร์ตัวนี้เรา ก็ซื้อมาทีเดียว2 ลูกแล้วครับ คือลูกหนึ่งเราจะทดลองอย่างนี้แหละครับให้ดู ส่วนลูกก็จะส่งลูกค้านะครับ สนใจมอเตอร์แล้วครับลงหอยโข่ง ทักแชทหรือว่าคอมเมนต์มาได้เลยครับเดี๋ยวผมแนะนำร้านให้ครับ หรือว่าจะให้ผมสั่งให้ก็ ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดให้ดูครับนี่ครับปิดแล้วนี่คือเขาหยุดทำงาน ถ้าเราเปิดก็สวิตช์ธรรมดานี่นะครับ เนี่ยเรามาแล้วก็น้ำก็ไหลปวดเลยครับ จะทำเป็นน้ำพุให้กับ ทุ่ง ในสระเราได้ครับนี่คือปลานิลครับบัวนี้บัวขาวครับ บัวฉัดนะครับ สายไฟที่มาจากแผงก็แค่นี้แหละครับสาย ธรรมดาธรรมดานี่แหละครับเราไม่ต้องเอาสายอะไรมากๆครับสายก็ไม่ร้อนครับธรรมดาครับ ไม่ร้อน แค่เราจำตรงนี้ให้มันแน่นๆครับมันก็ไม่ร้อนครับ เดี๋ยวพาไปดูไอ้ตรงปลายต้นสายครับ นี่ครับต้นสายเราครับ เราพันไว้งี้ครับ แค่นี้ครับ มันก็ใช้งานได้ครับ เนี่ยสายสีขาวนี่คือมาหาไอ้ปั๊มมอเตอร์ลู่วิ่งนะครับส่วนไอ้สายสีดำนั้นจะปิ้งไปนู่นอันนี้คือตัวที่ผมทดลองไว้ก่อนๆครับ หม้อฟัดนี่ครับหม้อฟัดผมวางไว้บนหลังคากระท่อมนะครับ เพื่อไปทดลองนะครับ นี่ลงมาดูนี้ครับ switching ตัวนี้ก็ที่ผมทดสอบให้ดูตอนแรกๆครับ อันนี้คือ switching ครับ ส่วนตอนแรกผมสั่ง switching 12 โวลต์ครับ ทีนี้ทางลูกค้าเขาอยากได้ครับผมเลยเอา switching 12 โวลต์ให้เขา ผมก็เอา switching ตัว 24 โวลต์ไว้ใช้งาน กับแบตเตอรี่นี่ครับ ส่วนสีขาวนี้จะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับนี่ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นนู่นครับกล่อง ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ครับนู่นครับ ใส่ซิมครับ แบตเตอรี่ไม่มีอะไรมากๆครับแบตเตอรี่มาใส่เก่าๆมือสองครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงบ่อจริงครับอันนี้เราดูดเพื่อจะ ทำนาตรงนี้ครับ เพราะว่าน้ำมันก็แพงครับเราก็หาสรรหา พลังงานฟรีเพื่อมาทดแทนนะครับ เนี่ยเราดูดไปแล้วครับประมาณ30นาทีหรือว่าช่วงหนึ่งเมื่อกี้ครับผมไถนาอยู่ทางนู้น น้ำก็ลดอย่างเยอะอยู่ครับ โอเคครับผมถามว่า ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ช่วยชี้แนะผมด้วยนะครับหรือว่า มีอะไรแนะนำผมหรือว่ามีสิ่งดีๆก็ช่วยนำผมในคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมจะได้หาแนวเพื่อมาทดลองให้ดูนะครับ นี่ครับ น้ำออกขนาดนี้ก็ถือว่าดีครับปกติเขาใช้4แผงนะครับ โอเคครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมวิโรจน์ โมดิฟายก็ขอ จบรายงานเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ